สวัสดีครับ วันนี้พงพาทุกคนมารู้จักกับตัวนี้ครับ Ruark Audio R วัน เอส ครับ หน้าตาหลายคนเห็นแล้วอาจจะมีหลายความคิดเข้ามาวิทยุหรือเปล่านะครับลำโพงบลูทูธหรือเปล่านะครับหรือดีไซน์สวยงามเหมาะกับการแค่เอาไว้ตกแต่งบ้านหรือเปล่าครับพงอยากจะบอกว่ามันทำได้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลยครับจริงๆทำได้มากกว่าเมื่อกี้ด้วยครับวันนี้เดี๋ยวพงรีวิวให้ดูครับว่า Ruark Audio ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับแล้วทำไมมันถึงน่าสนใจครับเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นด้านบนเนาะก็จะเห็นว่ามันแบบมีชุดแผงควบคุมด้านบนนะครับมีปุ่มเนี่ยเยอะแยะเลยปุ่มสำหรับการเปลี่ยนเพลงนะครับ preset เปลี่ยน source play pause เมนูหรือ alarm ก็คือใช้เป็นนาฬิกาปลุกได้เห็นไหมมีหนึ่งฟีเจอร์ละที่เหมาะกับการเอามาวางข้างๆหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้นอกจากปุ่มคำสั่งด้านบนที่เราจะกดได้แล้วเนี่ยด้านบนยังมีอันนี้ด้วยอันเนี้ยหมุนได้แล้วก็กดได้ลองดูครับถ้าเกิดพงหมุนเนี่ยนะครับนี่มันจะเป็นการปรับ volume แบบง่ายๆเลยนะเห็นไหม แล้วก็พอเราปรับ volume ได้เนี่ย กดได้ด้วยเนาะอ่าอันนี้กดปุ๊บออกมาเห็นไหมครับหมุนหมุนปุ๊บอยากออกก็กดได้เลยนะหรือว่าบางทีเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนซอสหรือว่าอยากจะกดเมนูใช่ไหมครับเราหมุนมาปุ๊บอ่ะอยากจะดูข้อมูลของ System กดลงไปนะครับ Audio Clock Display Language นะครับ Auto Standby Network Setting นี่ความสำคัญของ Ruark Audio ตัวนี้ก็คือมีระบบตัว Network นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้หรือว่าใครอยากจะใช้เป็นลำโพง Bluetooth มันก็รองรับ support ในตัวครับซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่อง Network นะว่ามัน support ตัวแอปพลิเคชันไหนใช้งานยังไงครับแน่นอนว่าตัวหน้าตาเนี่ยก็จะมีชุดแผงควบคุมด้านบนตามที่พงบอกนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ฟีเจอร์กันก็ได้นะเวลาเราจะกดถอยเมนูกลับไปทำอย่างที่พงบอกเมื่อกี้เลยครับกดปุ่มเมนูด้านบนนะคุ้นๆเหมือนกับ Apple ไหมตัว iPod เมื่อก่อนที่เป็นแบบ Click View อะเวลาที่เราจะกดเมนู back กลับไปอะใช่ไหมอยากจะถอยออกจากเมนูอะก็ให้กดปุ่มเมนูมันก็จะค่อยๆ back กลับไปทีนี้จุดเด่นหนึ่งนะครับก็คือตัวหน้าจอด้านหน้าครับหน้าจอด้านหน้าเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันไม่ใช่หน้าจอที่แบบมีสีสันสว่างสดใสหรือมีความคมชัดแบบมากๆนะครับไม่เหมือนกับแบบอ่ะ ตัวจอของแบบเครื่องเล่นที่มันดูไฮเทคจ๋าๆสมัยนี้คือพงอยากนิยามตัวลำโพงชุดนี้ว่ามันเป็นเครื่องเสียงที่ไม่ได้ไฮเทคมากนะครับคือแม้ว่ามันจะมีเทคโนโลยีใส่เข้ามาค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่าพงขอมันเอาไปนอกหมวดหมู่พวกแบบอุปกรณ์ gadget ไฮเทคอะไรพวกนี้แล้วกันเพราะว่าทาง Ruark Audio เนี่ยก็อยากให้ลำโพงชุดนี้มันค่อนข้าง seamless นะครับอยู่ในบ้านที่มินิมอลดีไซน์สวยๆกลมกลืนไปกับชีวิตไม่ต้องมาตะโกนบอกคนว่าเฮ้ยเรามีลำโพงชุดนี้หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่เรานอนเวลาที่เราอ่านหนังสือหน้าจอตัวนี้นะครับจะไม่มีแสงออกมาแยงตาเราแบบว่าโอ้ยนอนลำบากจังเลยรบกวนสมาธิดึงดูดสมาธิจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นลำโพงที่ผมให้ความสนใจมากๆนะครับแล้วก็เขาจะแอบจะมีแบบองศาเชิดขึ้นนิดนึงคือองศามันไม่เยอะแหละนะแต่ว่าพอวางแบบเนี้ย ตัวเสียงที่ออกมาเนี่ยจะไม่สะท้อนพวกพื้น surface ที่เราวางไว้นะครับ อย่างวางบนโต๊ะเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนตัว surface ของโต๊ะนะ เพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาค่อนข้างดีครับ มันก็เลยให้คุณภาพเสียงออกมาที่ดี แล้วก็ที่สำคัญ grille ด้านหน้าตรงนี้เป็นไม้แท้ๆนะครับ พอ grille ลำโพงด้านหน้าเป็นไม้แท้ๆ มันก็ให้เสียงที่ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็มีความสวยงามด้วย แต่ว่ามันถอดไม่ได้นะ ซึ่งถ้าเกิดมันถอดไม่ได้เนี่ยพงก็นึกถึงข้อดีออกอย่างหนึ่งคือ คงจะไม่มีใครไปจิ้มตัว driver ด้านในของมันได้ละครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นลำโพงที่มีความสวยงาม แล้วก็ค่อนข้างวินเทจนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดใครนึกย้อนไปประมาณสักปี เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีพวกเครื่องเสียงที่เอาไม้เนี่ยมาตกแต่งเอามาประดับเนาะ อย่างเช่นตัว knob volume นะครับ หรือเป็นแบบว่าพวกหน้าปัดของตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่กระทั่งตัว grille ของตัวเครื่องหรือ grille ของลำโพงเนี่ย บางยี่ห้อก็จะเอาไม้เนี่ยมาทำแบบนี้เนาะ มันให้ความสวยงามให้ความวินเทจ แล้วก็สำหรับบ้านที่ตกแต่งด้วยมีความเป็นไม้อะมันก็จะดูกลมกลืนเข้ากันเนาะ แถมตัวสีของตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นสีที่แบบโทนก็จะออกทางยุโรปหน่อยเนาะ หมายความว่าชาวยุโรปเขาจะชอบใช้สีโทนประมาณนี้ โทนที่ไม่โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ Ruark Audio เนี่ยเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะ เพราะฉะนั้นโทนเสียงมันค่อนข้างจะมีความเป็นยุโรป European อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเสียงกลางเนี่ยจะหวานละเอียดนะครับ คือแบบฟังเพราะเลยแหละนะ แล้วก็อ่ะบอกตรงๆเลย ฟังพอดแคสต์ฟังเสียงคนพูดเนี่ยนะ อย่างเวลาพงอยากจะนอนก่อนนอนอยากจะฟัง YouTube ฟังเพลงสบายๆ เพลงแจ๊ส เพลงคลาสสิก หรือว่าอาจจะแบบตื่นเช้ามาแล้วยังไม่อยากลุกจากเตียง อยากจะฟังพอดแคสต์สักรายการนึง เราเปิดจากลำโพงชุดนี้ โอ้โห เสียงมันแบบ มันไม่ค่อยทำให้เรารู้สึกว่ามันชีวิตมันต้องเร่งรีบ หรือมันจะแบบว่า อื้อหือ เราต้องแบบกระโตกกระตากตะโกนอะไรเงี้ยนะครับ มันจะแบบฟังไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้แบบอยู่กับความคิดอยู่กับสิ่งที่เราต้องการโฟกัสจริงๆครับแล้วก็ตรงนี้เรามาดูฟีเจอร์กันดีกว่าว่าลำโพงตัวนี้มันให้ฟีเจอร์อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยครับ อยากให้ดูด้านหลังก่อนดีกว่าว่ามันให้อะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเลยคือมีเสาอากาศเนาะ เพราะว่ามันเป็นวิทยุในตัวนะครับ แต่ว่าพงคงจะไม่ได้เล่นตัวเสาอากาศให้ได้ดูกันเนาะ แล้วก็โอเคครับ มีนี่พอร์ต ยู เอส บี ซี ครับ พอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ยก็สำหรับ Input ที่เป็นตัวโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยเข้ามาที่ลำโพงชุดนี้ได้ หรือว่าจะต่อตัวคอมก็ได้นะแล้วก็มีช่องจ่ายไฟครับ ซึ่งแน่นอนครับ ต้องใช้อะแดปเตอร์ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถพกพาไปใช้ด้านนอกได้ คือถ้าอยากเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องพกอะแดปเตอร์เข้าไปด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับ มีอีก สอง ช่อง สามจุดห้า มิลนะ เป็นตัวนี่นะครับ สำหรับต่อ Input สามจุดห้า มิลเข้ามา แล้วก็ต่อหูฟังไว้สำหรับการฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออยากจะมอนิเตอร์เสียงอะไรก็ว่าไป คือจริงๆคงไม่ได้มอนิเตอร์แหละ เอาไว้ฟังเพลงฟังพอดแคสต์เป็นส่วนใหญ่ บางทีเราอาจจะแบบว่าอยากจะ รับพวกวิทยุแล้วฟังผ่านหูฟังก็ใช้อันเนี้ยเป็นตัวกลางได้ครับ แล้วก็ในตัวกล่องเนาะนอกจากอะแดปเตอร์นอกจากตัวเครื่องก็มีมาให้แค่นี้ครับ นอกนั้นมีแค่พวกหัวแปลงสำหรับอะแดปเตอร์ใช้เสียบกับปลั๊กไฟในประเทศต่างๆ เป็น Universal ที่เปลี่ยนหัวได้แค่นี้แหละครับ ทีนี้เดี๋ยวพงพามาดูดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้เบาเนาะกับราคาหมื่นปลายๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าแพง แต่ว่าถ้าเราดูความสามารถมันเราจะเข้าใจว่ามันไม่ได้แพงอย่างแรกเลยครับ ตัว volume เนาะ knob volume อันเนี้ยมันแบบมันมีความละเอียดเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับตัวมือถือเนี่ยแล้วมือถือกดปรับตัว volume เนี่ยมันจะไม่ได้ละเอียดทีละหนึ่งเลขเนาะมันจะไม่ได้แบบ ยี่สิบ แล้วลดไป สิบเก้า มันอาจจะลดไป สิบแปด หรือ สิบเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น volume ที่เขาให้มา มันมีความละเอียดมากๆ ซึ่งไอ้ตรงนี้เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมีราคาครับ แต่ว่ามันคงจะไม่ได้แพงแค่ที่ตัว knob volume อย่างเดียวนะครับ เราลองมาดูซอสบ้าง โอเค Internet Radio เนาะ แล้วก็มีนี่ครับ Podcast คือถ้าเกิดเราเลือกเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะโหลดแป๊บหนึ่ง ซึ่งเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ อันนี้พง set up กับ Wi-Fi ของที่พงอยู่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีประเทศให้เราเลือกเลย คือมันจะเช็คเองเลยว่าเราอยู่ประเทศไหนครับ อยู่ประเทศไทยมีประเทศไทยให้เลือกหรือจะไป search ก็ได้นะ เข้าไปที่ประเทศไทยเนี่ย แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเนี่ยสถานีสำหรับการฟังพอดแคสต์เนี่ยให้เราเลือกเยอะแยะเลย แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่มันยังไม่ได้ support ก็คือภาษาไทยครับ อ่า อันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะที่ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้ support ตัวภาษาไทยแบบว่าอะไรที่เป็นภาษาไทยเป๊ะๆอ่ะฟอนต์ไทยอ่ะมันจะอ่านไม่ออกนะครับ ทีนี้เราอยากจะฟังเราก็แค่กด select เข้าไปนะ แต่ว่าผมคงจะไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กดเมนูกลับออกมานะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ System เนี่ยนะครับ แล้วก็ Display เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันปรับ brightness ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเลือกไว้ที่ระดับ สาม แต่ถ้าเกิดบางคนคิดว่าอยากแยงตา ปรับไปที่ หนึ่ง ได้ มันก็จะมืดค่อนข้างเยอะเลยนะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเอาไปวางไว้ที่หัวเตียงมากๆ คือมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับคนที่ต้องการวางหัวเตียงอ่ะ มันจะไม่มีแสงออกมาแยงตาเพื่อที่จะแบบรบกวนเวลาเรานอนครับทำให้เรานอนได้แบบสบายใจมากๆนะ ซึ่งอันนี้เราไปดูต่อเลยดีกว่าว่ามันมีตัว source หรือ Input อะไรบ้าง Podcast นะครับ Spotify สามารถแบบ Connect กับ Spotify เพื่อเล่นเพลงจาก Spotify ได้แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้สมัครบริการไว้ครับนะ แล้วก็มีนี่ Amazon Music ซึ่งประเทศไทยคงไม่มีบริการ Deezer สังเกตไหมว่าหน้าจอมีสีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าจอที่แสดงสีสันได้ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะแสดงผลแบบไม่ได้มีแสงสีที่มันจัดจ้านอ่ะเพื่อให้มันยังแบบว่ากลมกลืนไปกับบ้านกลมกลืนไปกับการใช้ชีวิตของเรานะครับ ไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะ แล้วก็ทีนี้ถ้ามาดูต่อครับ อ่ะมันก็จะ มีนี่อีกครับ ยู เอส บี ก็คือช่องต่อ ยู เอส บี ซี เมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันเนาะแล้วก็มีตัวนี้ครับ ดี เอ บี Radio อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วก็มี เอฟ เอ็ม Radio ด้วยนะถ้าเกิดว่ามีเสาอากาศแบบเมื่อกี้ Bluetooth เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือแบบปกติได้เลยครับซึ่งจริงๆเนี่ยการควบคุมตัวลำโพงชุดนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีรีโมทแน่เลยแต่อยากจะบอกว่าตัวรีโมทถ้าเราเข้าไปดูในเว็บนะครับมันก็จะเป็น optional นะซึ่งในชุดที่พงได้มาลองใช้เนี่ยมันไม่มีรีโมทมาด้วยครับแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับนี่เดี๋ยวพงให้ดูอันนี้นะ พงต่อตัวนี้ไว้แล้วครับแอปพลิเคชันนะ อันนี้พงอ่ะเดี๋ยวพงลองกดปิดนะครับนี่เราจะเห็นว่ามือถือเนี่ยมัน sync กันไว้เลยเนาะซึ่งเมื่อกี้พอพงกดปิดเนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันก็จะปิดตามไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าพงกดเปิดตรงนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะหลุดออกจาก Standby Mode ทันทีนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าพงกลับไปไม่ต้องกลับก็ได้กดปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็เข้า Standby Mode ทันทีนะครับคืออันเนี้ยมันเป็นการสั่งงานด้วย Wi-Fi นะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละทำให้ระบบของลำโพงตัวนี้มันเจ๋งนะครับใช้ Wi-Fi อยู่ตรงไหนของบ้านก็ควบคุมได้นะคือบ้านบางคนเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหม Bluetooth เนี่ยมันไม่ถึงแล้ว Bluetooth เนี่ยมันสั่งปิดสั่งเปิดไม่ได้แต่ Wi-Fi มันทำได้ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรากด browse ไปเนี่ยมันก็จะมีนี่นะครับ Internet Radio ดี เอ บี เอฟ เอ็ม Podcast Amazon Music Deezer Spotify ยู เอส บี Bluetooth Line In ซึ่งมันก็เหมือนซอสของอันนี้เลยพูดง่ายๆว่าถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันนี้มานะครับ โอ เค ที ไอ วี นะครับ โอ เค ที พงอ่านอย่างเงี้ยนะไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงแต่ว่าแอปพลิเคชันนี้มันก็จะเอาไว้ทำให้ iPhone ของเราหรือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะเป็นรีโมทควบคุมตัวนี้ไปเลยนะครับเห็นไหมด้านบนก็จะมีคำสั่งอีกนะครับด้านล่างก็มีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad ก็ได้ควบคุมตัว Ruark Audio r1s ได้ครบสมบูรณ์ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากลองฟังอะไรสักหนึ่งนะอ่ะพงลองเข้าไปที่อ่า podcast แล้วกันนะแล้วก็ Thailand เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามีสถานีไหนบ้างนะครับอ่ะพงลองสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ FinTalk Podcast นะ อ่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในรายการ FinTalk นะคะ Financial Talk นะคะพูดคุยเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ การจัดการแล้วก็ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือว่า
อ่ะ นี่ เรามาปิดเสียงจากตัวนี้เห็นไหมแล้วเสียงอันนี้มันก็จะ
น่าสนใจมากตอนนี้ก็มาเร็วมากเลยนะคะสองทุ่มทุกอย่าง
นี่ คือถ้าเกิดว่าปรับเสียงจากตัวแอปอันเนี้ยเลเวลเสียงอันเนี้ยมันจะวิ่งละเอียดนะครับแต่ถ้าเกิดใช้บลูทูธมันจะไม่ละเอียดอ่ะเรามาลองดูบลูทูธกันดีกว่าเนาะเราลองมาเลือกที่ซอสหรือจริงๆเราจะเลือกจากอันนี้ก็ได้นะเราไปที่ browse นะครับกลับไปข้างนอกเนาะ แล้วก็อ่ะอาจจะออกไปเลือกที่เป็นบลูทูธเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับมันต้องรอนิดนึงอ่ะเราเลือกบลูทูธนี่ มันก็จะ switch source เรียบร้อยแล้วที่ลำโพงเนี่ยก็จะมีสีฟ้าๆขึ้นด้วยเนาะพอเราใช้บลูทูธเรียบร้อยเนาะอันนี้เราออกมาด้านนอกนะครับถ้าเกิดว่าเรากดเล่นเพลง
ว่าเขาเป็นใคร มา
เห็นไหมถ้าเกิดว่าพงกดเพิ่มเสียงเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะเพิ่มทีละสองขีดเนาะหรือบางทีก็หนึ่งขีด บางทีก็สองขีด คือมันจะไม่ได้ละเอียดอะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเราหมุนของตัว Ruark Audio เองเนี่ย หรือถ้าเกิดว่าหมุนจากตัวแอปพลิเคชันเมื่อกี้นะ โอ เค ทีฟ เนี่ย มันก็จะเพิ่มแล้วก็ลดทีละหนึ่งครับ มันละเอียดกว่า พูดง่ายๆว่ามันดีกว่านั่นแหละนะ มันจะปรับได้แบบตามความต้องการของเราเป๊ะๆนะครับ อันนี้คือความเนี้ยบของลำโพงชุดนี้นะ ก็เป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่าเขาออกแบบได้เนี้ยบ แม้ว่าราคามันอาจจะดูแบบแรงสักนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงโอเคเลยนะ แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลดีนะครับ อาจจะต้องรอบ้างถ้าเกิดเราใช้แอปพลิเคชันนะ แล้วก็ตัวรีโมทแอบเสียดายที่เขาไม่ได้ขายให้มาในตัวกล่องเลย เราต้องซื้อเป็น optional ครับ แน่นอนว่าลำโพงชุดนี้หาซื้อได้ที่ dot live นะ แล้วก็วางขายตามตัวแทนจำหน่ายบางที่นะ อย่างที่พงจำได้ก็จะมีอัศวะโสพลนะครับ หรือว่าลองหาซื้อตามช่องทางออนไลน์ดูพงว่าไม่ได้หาซื้อยากครับ แล้วก็ พงว่ามันสวยมากนะ ใช้แต่งห้องเฉยๆก็ได้ แล้วก็คนที่อาจจะไม่ได้อยากได้ลำโพงที่มันโหวกเวกโวยวายกับการแต่งบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ให้คุณภาพเสียงดีๆ รวมถึงแบบบางทีเราอยากได้ตัว Wi-Fi Network ไว้ใช้ในบ้านกับลำโพงหลายๆชุดอะผมว่า Ruark Audio เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกด subscribe ให้พงหน่อยนะ แล้วก็ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ